โอเค เอายัง
ไลฟ์แล้ว
ไลฟ์แล้วยัง ไลฟ์แล้วเหรอสวัสดีครับ
ไลฟ์แล้ว สวัสดีครับ
อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าห้องสมุด What's the name of the ห้องสมุด What's the name of the library? ห้องสมุด ห้องสมุด แฮร์รี่พอตเตอร์ก็นักเรียนไทยก็มาอยู่ตรงนี้กันเอาแต่นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมพาไปโอเคครับนั่นดี Say hello to your friend.
Okay. Everyone, is it live? We're live now.
คนนี้เป็นอาจารย์นะ ที่เมื่อเช้าแต่งชุดเหมือนผมอ่ะ วันนี้ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยตอนนี้ ดีครับหนูเรียบร้อยนะแต่อย่าให้ถึงตอนเย็นๆโอเคอ้าวไหนวันนี้เอ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบใหม่ครับ จบโยธา
จบอะไร อ้าวโยธาเหมือนผมเลย
ใช่ครับ
แล้วชื่ออะไรน้องชื่ออะไรนี่
ชื่อเปรมครับ ชื่อเปรม
เปรมนะโอเคครับ
อยากจ้างงานไหมครับ ที่ไปว่าหางานอยู่ด้วยครับ
ยินดีครับ โอเค
อยู่ในการตลาดด้วย จบก่อสร้างนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค สวัสดีครับ เรียนที่ไหนจ๊ะพวกเรา
สิ่งแวดล้อม
ปีไหนแล้วจ๊ะ ปีสองเรียนอะไร ปีไหน อยู่ที่ยูดับนี่นะครับโอเค คิดถึงเมืองไทยไหมไม่กลับ
กำลังจะกลับแล้วครับ
เราจะกลับเหรอเอาแต่นี่ว่าเขา introduce your friend
Oh, come on, come on. All right, everyone. We are live now.
ชื่ออะไรครับคนนี้
ชื่อออมเล็ตครับ
ออมเล็ตไข่เจียว
ใช่
จบอะไรดี
จบ com sci ครับผม
นี่คุณพ่อคุณหมออยู่สงขลานะครับเป็นรุ่นพี่ผมที่เตรียมอุดมแล้วทำงานหรือว่าเรียนต่อ
อ๋อเรียนต่อครับ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ UCLA ครับ
โอ้เก่งมากเลยเรียนด้านไหน
เรียนคณะ com sci เหมือนกัน
โอ้มีแต่เก่งๆนะเอ้ hello อันนี้ you go see talk to your friend
ใช่
นี่ชื่ออะไรครับคนนี้
ชื่อมิกครับ
จบคณะอะไร
จบเคมีครับ
แล้วไปเรียนต่อหรือทำงานเนี่ย
เรียนต่อ PhD ที่นี่ครับ
โอ้เก่งนะไม่ต้องเรียนโทเลย
ขอบคุณครับ
โอเคคนนี้ใครสองคนนี้
อันนี้
เรียน CS ค่ะชื่อแพท
CS คือ
Computer Science
Computer Science ที่นี่ดีที่สุดเลยนะอันดับหนึ่งของประเทศเลยไหมเก่งนะครับโอเคนี่เรียนอะไรครับคนนี้
เรียนOral Health Sciences กับทันตะ
อ๋อ
ครับผม
นี่คุณหมออยู่เชียงใหม่ใช่ไหมอยู่มช.
ใช่ผมเรียนกับคุณอาจารย์ที่มชครับผม
ใช่นัดกันแล้วเดี๋ยวกลับไปจะไปเจอกันหน่อย
เดี๋ยวไป collab กันครับอาจารย์ครับ
นี่คุณหมอฟันนะเก่งมากครับโอเคครับแล้วกัลับเลยไหมเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์คร บ อะไรนะครับ
กลับเลยไหม
เดี๋ยวกลับเดือนสิงหาครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราติดต่อกันนะ
ได้เลยครับอาจารย์ครับ
อันนี้กลับเลยไหมครับน้อง
อ๋อ เราก็หาประสบการณ์อยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
โอเค ได้ครับ
You want me to say something?
Yeah โอเค ครับ
I'm Sandy, history major. I'm graduating this year.
โอ้เต็ม Nice, you look nice.
I have no script.
โอเคโอเค let's
No, I have no filter.
ถามต่อ ครับผม ชื่ออะไรคนนี้ ชื่ออะไร นะ
Who's doing the live?
โอเค
Just introduce yourself.
เรียนอะไรนะครับ
เชสเรียน Econ Geo Data Science กับ Microbio
เออไม่งงกันนะมาเข้ากันได้ไงไม่รู้โอเคปีไหนจ๊ะ
ปี2
โอเค ได้ครับจะมีอะไรนะ
จะถามว่ารู้จัก อาจารย์วรศักดิ์ไหมคะ
รู้จัก
อ๋อเขาให้ถามแค่นั้น
รู้จักจ้ะสวัสดีครับอ้าวสัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไรจ๊ะคนนี้ เรียนอะไรนะ
Human Center Design and Engineering
โอเค แล้วจะกลับหรือว่าทำเรียนต่อเรียนที่ไหนจ๊ะ
เรียนต่อ ที่ NYU
โอเคแล้วไปจะบินไปเลย
เดี๋ยวมีทำ intern
โอเคโอ้เป็นเด็กเก่งๆนะเนี่ยอย่าลืมกลับไปช่วยประเทศไทยหน่อยนะ เรียนอะไรครับคนนี้
ชื่อหลุยครับ เรียน Computer Science ครับ
โอ้เก่งมากเลย แล้วทำงานหรือว่าได้งานแล้ว
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานที่ไหนนะ
ที่ Google ครับ
Google โอ้เก่งเลยครับที่นี่ campus ที่
ที่นี่ครับ
Lake Union
Lake Union
โอเคตรงที่เราไปเมื่อเช้านี่ไง ใช่ไหมตรงที่เราไป Gas Works ใช่ไหมใกล้ๆ Gas Works สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนอะไรนี่คนนี้
เรียน Computer Science
โอ้เก่งมากเรียนต่อหรือทำงาน
เรียน PhD ต่อ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
โอ้ไม่เรียนโทเลย
ไม่เรียน
PhD เลย
ครับ
โอ้ดีนะครับ เด็กมีเด็กเก่งๆนะมันเด็กไทยแล้วไม่ได้แพ้เด็กคนไหนในโลกนี้นะผมว่าเรียนอะไรครับนี่
ครับเรียน CS ครับ
คืออะไร
Computer Science เหมือนกัน
โอ้ไม่ตายนั่นเลยแล้วเรียนต่อหรือว่าทำงานครับ
เดี๋ยวเรียนต่อที่นี่ครับ
โอเค PhD เลยเหรอ
ต่อโทครับ
โอเคครับ โอ้เทนดี้ I have so many friends ได้ครับ มีคนไหนอีก คนนี้เราสัมภาษณ์หรือยัง Did we talk to him yet?
Yeah.
Oh, we talk to him omelette
Yeah, omelet.
นี่คนไทยไหมอ๋อสวัสดีครับ น่าไม่ค่อยแน่ใจ เรียนคณะอะไรเนี่ยน้อง
Computer Science กับ Econ
โอเคครับ แล้วจะทำงานหรือว่าเรียนต่อ
เรียนต่อ master
โอเคครับ
Oh, hey.
ยินดีครับ โอเค อันนี้อ๋อนี่คนหนึ่งสวัสดีครับ คนนี้เราเจอคุณพ่อคุณแม่เขาบนเครื่อง
ค่ะ
แต่คุณพ่อคุณแม่ทิ้งหมดแล้ว คุณพ่อแม่ไปเที่ยวหมดแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวซีแอตเทิลค่ะ
อ๋อครับเหลือปล่อยลูก โอเค ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ขิงค่ะ
เรียนอะไรนะ